ก็สำหรับ อี พี ที่สี่นะครับเราได้ยกตัวอย่างในระบบเทรดทองไปแล้วนะครับซึ่งตัวอย่างใน อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง นะครับตัวอย่างจะเป็น จี ยู ก็กลายเป็นว่าระบบนี้สามารถเทรดได้ทั้งทองแล้วก็ จี ยู นะครับแต่ก็อาจจะสามารถเทรดในคู่เงินอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการเทรดในคู่เงินอื่นๆก็สามารถนำระบบไป backtest เพิ่มเติมได้นะครับหรือถ้าต้องการให้ผมนำระบบไปทดลองในคู่เงินไหนก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับการ backtest เนี่ยก็จะทำให้เราชำนาญมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจในการเทรดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเทรด scalping ใน จี ยู ใน Time Frame เอ็ม ห้า นะครับ indicator ที่เราจะมาเสริมนะครับนั่นก็คือ indicator ที่เรียกว่า engulfing pattern นั่นเองนะครับก็สามารถพิมพ์ได้ตามนี้เลยนะครับ engulfing pattern นะครับคลิกเข้าไปนะครับและต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในการลงทุนหรือการเก็งกำไรในการเทรด Forex และทองคำเป็นเพียงการแบ่งปันเทคนิคเพื่อเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุนก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นการตอบรับที่ดีมากๆนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ดีมากๆเลยนะครับและสำหรับท่านที่กดติดตามนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จและทำกำไรในตลาดได้อย่างเร็ววันเลยนะครับเมื่อพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปลุยกันต่อในระบบเทรดของเราเลยนะครับเมื่อเกิด bullish engulfing นะครับเราสามารถ take action buy ได้เลยนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับ ตรงจุดนี้มี bullish engulfing นะครับ เราก็เปิด buy นะครับ ต้องมี เอส แอล ทุกครั้งนะครับระบบนี้จุดนี้โดน เอส แอล ไปนะครับเก็บ ที พี หนึ่งเท่าไปไม่ถึงนะครับโดน เอส แอล ไปก่อนนะครับออเดอร์นี้นะครับ bullish engulfing อีกครั้งนะครับเปิด buy เข้าไปนะครับเราก็สามารถทำกำไรได้คืนกลับมานะครับจะเก็บ ที พี หนึ่งเท่าหรือว่าจะไปเก็บกำไรตอนที่เกิด bearish engulfing แบบนี้ก็ได้นะครับก็ดึงขึ้นไปนะครับ ตรงจุดนี้ก็เก็บกำไรได้เกือบถึง ที พี สาม เท่านะครับก็คือ สองจุดเก้าหนึ่ง เท่านั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกราฟขึ้นไปนะครับเมื่อเกิด bearish นะครับเราจะไม่ take action sell แต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเกิด bearish ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นโซนนี้ bearish แล้วก็ bearish bearish นะครับเราจะใช้เงื่อนไขของ อี พี ที่หนึ่ง เข้ามาเป็นเงื่อนไข take action ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยการรอให้กราฟ break bearish ขึ้นไปก็สามารถตีโครงสร้างราคาลงมารอ break แล้วก็ take action ก็ได้นะครับอย่างจุดที่เกิด bullish นะครับสูงแบบนี้นะครับเราก็ใช้เป็นจุด buy นะครับแล้วก็ เอส แอล ที่ low ของ พี เอ ได้นะครับแต่จะเห็นว่ากราฟเนี่ยลงมาเคลียร์ เอส แอล ได้นะครับจุดนี้ก็ cut ทิ้งไปนะครับเมื่อเราผิดทางเราก็ต้องยอม cut นะครับมันเป็นต้นทุนที่ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับในการเทรดไม่ว่าเราทำธุรกิจอะไรก็จะมีต้นทุนที่เราต้องจ่ายเสมอเพื่อดำเนินธุรกิจต่อไปตรงจุดนี้นะครับ bearish ที่ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับเราก็ตีเทรนโครงสร้างลงมาร้อยเข้าเบรกนะครับแต่ถ้าไม่ตีโครงสร้างตาม อี พี หนึ่ง นะครับก็ใช้ bullish engulfing นะครับของ indicator ตัวนี้เข้ามาเทรดก็ได้นะครับก็เปิด buy นะครับกรณีที่เกิด bullish หรือ bearish ที่มีแท่งใหญ่จนเกินไปนะครับก็ให้พิจารณาจุดเข้าเทรดแล้วก็จุดวาง เอส แอล ให้ดีนะครับจะเห็นว่า เอส แอล เนี่ยไกลไปนะครับแล้วก็ เอส แอล ที่ พี เอ ก่อนหน้านะครับเก็บระยะที่ ที พี หนึ่ง เท่านะครับตรงจุดนี้ก็เก็บกำไรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับระหว่างทางนะครับก็จะมีจุดนี้นะครับเกิด bullish engulfing นะครับก็เปิด buy นะครับ เอส แอล ที่ low ของ พี เอ นะครับก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับตรงจุดนี้ กราฟไหลลงมานะครับ จาก buy เราจะเปลี่ยนเป็น sell นะครับ เกิด bearish นะครับ เราก็ take action sell นะครับ หางของแท่งใกล้กับเส้นนะครับ ก็ เอส แอล ที่เส้นไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าระหว่างทางนะครับ ก็จะมี bearish engulfing อีก สาม จุดนะครับ บริเวณนี้เราก็ sell นะครับ เอส แอล ที่เส้นฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าหางหรือเนื้อเขาใกล้กับเส้นฟ้านะครับ อ่า ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้เช่นเดียวกันนะครับ จุดนี้ก็เกิด bearish อีกนะครับ ก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้นะครับ จุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้ เวลาเราถูกนะครับ เราก็จะถูกติดกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่ต้องกลัวเวลาเราผิดนะครับ อ่า ตรงจุดนี้นะครับ bearish ที่เรา sell แล้วก็โดน เอส แอล ไปนะครับ สามารถใช้ limit loss หรือ maximum drawdown นะครับ มาคุมเรื่องความเสียหายของพอร์ตได้นะครับ เปลี่ยนเทรนอีกแล้วเกิด bullish engulfing นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มีแท่งนี้นะครับที่เป็น bullish ก็เปิด buy นะครับ ใกล้เส้นฟ้าก็ เอส แอล ที่เส้นฟ้านะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่า กราฟวิ่งไปไม่ถึง ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ตรงจุดนี้ก็โดน เอส แอล ไป ระหว่างทางนะครับ แท่งเล็กๆ แบบนี้นะครับ มีความไม่ชัดเจนนะครับ ต่อให้เกิด bullish เราก็ไม่ take action นะครับ หลักสำคัญที่เรียกว่า engulfing นะครับ ต้องมี volume ของแท่งเทียนที่ใหญ่นะครับ ไปดูจังหวะที่เขาเป็น sideway กันบ้างนะครับ ว่าเขาจะรอดไหมนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราก็ดูไปด้วยได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา sell ตาม bearish นะครับ เราก็สามารถทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูจุดที่เป็น sideway นะครับ บริเวณนี้นะครับ กราฟอยู่เหนือเส้นนะครับ เกิด bearish เราไม่ take action sell นะครับ ไม่มี bullish เลยนะครับ กราฟอยู่ใต้เส้นเกิด bullish นะครับ มี bearish ตรงจุดนี้เรา sell นะครับ เอส แอล ที่เส้นฟ้าก็โดน เอส แอล ไปนะครับ กราฟอยู่เหนือเส้นนะครับ ไม่มี bullish นะครับ มีแต่ bearish เราก็ไม่ได้ take action นะครับ ตรงจุดนี้ก็ไม่มี bearish นะครับ จุดที่เป็น sideway เราก็จะพลาดโอกาสทำกำไรไป แต่ว่าเราก็พลาดโอกาสที่จะขาดทุนเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าชอบระบบนี้นะครับ ก็ลองไป backtest ย้อนหลังดูนะครับ ค้นหาจุดอ่อนจุดแข็งของระบบให้เจอนะครับ ไม่มีระบบไหนที่ไม่มี เอส แอล นะครับ ยอมรับมันให้ได้ มันก็เหมือนการที่เราหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะครับ เราไม่ได้เสียอะไร แต่มันเป็นเพียงกระบวนการของการหายใจ กำไรขาดทุนก็เช่นเดียวกัน มันเป็นหนึ่งกระบวนการที่เราต้องเดินหน้าต่อไป แล้วก็ยอมรับมันให้ได้ มันคือธรรมชาติที่เรียบง่าย แต่ถ้าคุณเข้าใจได้กำไรก็จะเป็นของคุณ เจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดแบบมีวินัย กดติดตามช่อง ทู เค Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ